เขาต้องหลงแน่ๆเลยเนี่ย เขาคงมาเจอแบบนี้กันละค่ะ เต็มอัตราเลย เนี่ยค่ะ เยอะมากเลยแบบนี้ มันแก่หรือยัง โอ้มันหนังแก่ เอ้า คิดว่าไม่เจอ นี่เจออยู่ค่ะ เก็บ นี่ ดอกนี่ นี่จ้ะ ก็มีรอยคนมานะ มันเป็นรอยคนเก็บอยู่ นี่จ้ะ ค่ะเพื่อนๆ ก็คิดว่าจะไม่เจอแล้วนะนี่ นี่ เพราะว่าก็มีคนมาเก็บนะ มันธรรมดา เมื่อวันเสาร์อะค่ะ เสาร์อาทิตย์ นี่จ้ะ เพื่อนดูขา อุ้ย แบบนี้น่ะ เอาตากกำลังดีเลยค่ะ เพราะดอกเขาใหญ่ นี่จ้ะ <laughs> ขาเรื่องเหลือง ดอกใหญ่เลย ตัวนี้ นี่ค่ะ หลง คิดว่าหลงจ้ะ เพราะว่ามันคงเยอะแหละตอนเขามาเก็บอะ เพราะวันนั้นเราก็ทิ้งเล็กๆไว้เยอะเลย นี่จ้ะ เหลืองใหญ่มากเลย จะเก็บต่อเลย เห็ดก็โดนกินนะ ดูนี่เป็นรูเลย นี่จ้า ดอกใหญ่อยู่ค่ะ ขายาวยาว อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพื่อนๆ บอกเพื่อนๆทุกคลิปเลย <laughs> อยู่ต่างแดนก็อย่างนี้แหละ คือเมื่อวันเสาร์เราไม่ได้มาจ้ะ ถ้ามาก็คงได้เยอะอยู่หรอก อันนี้มันมีรอยคนเก็บแล้วอะจ้ะ นี่จ้า นี่จ้า มีอีกไหมอุ้ยดีค่ะ ก็ยาวอยู่นะ <laughs> สองดอกนี่ใช้ได้ ดูดิ มันหลงค่ะ หลงสายตา พอได้อยู่อ่ะ เนี่ยมีรอยคนเก็บเห็นไหมคะ เขามาเก็บแล้ว ก็มองหา <laughs> มาเล็มค่ะ วันนี้มาเล็ม เพื่อนๆเห็นเหมือนเราไหมเมื่อกี้นี้ ป่านี้คนเข้าเยอะค่ะ เพื่อนๆ เมื่อกี้นี่เราเดินเลยไปแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ <laughs> ไม่เอาแล้วนี่ จ้ะ เก็บเห็ด หลงค่ะ เขามาเก็บแล้ว <laughs> นี่จ้าเห็ดหลง โอ้ย เขาคงหาบกันไปเลยมั้งวันนั้น <laughs> นี่น่าจะหลงหลงอะจ้ะ ไม่ได้ละ มันเละ มันเล็กไป โอ้ยเพื่อนๆเห็ดอะไรคะ เนี่ย เขาก็ยังไม่แก่ด้วยนะ ยังไม่แก่เลยค่ะ เห็ดทราด ขายาวๆค่ะ เห็นนะ เราเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ นี่จ้า ขายาวดีมากเลย ถ้าเรามาเมื่อวันเสาร์เราก็จะเจอแบบนี้เลยเนี่ย นี่จ้า ได้อยู่นะ ขายาวอยู่ค่ะ นี่จ้า เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนเป้าหมายกันแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเก็บกันแล้ว เห็ดมันไม่มีแล้วค่ะ โอ้ยหัก ตัวนี้หน่อยหนึ่งค่ะ ตัวนี้น่าจะหลงสายตาจ้ะ นี่มีอยู่เดี๋ยว งามงามค่ะอันนี้ ขอยองหน่อยได้ไหม <laughs> เมื่อย ค่ะเก็บค่ะเก็บเก็บเก็บ อันนี้หลงค่ะหลง เห็ดหลง เห็ดช้ำหมดเลย นี่จ้ะ ขายาว เล็กเกินเราก็ไม่อยากเอา แต่ดูสังเกตเมื่อกี้เขาเก็บเกลี้ยงเลยนะ คนที่มาเก็บอะ ต้นเล็กเขาเก็บหมดเลยค่ะ โอ้ยมันแน่นน้ำไปหมดเลยค่ะ เต็มไปด้วยน้ำ จ้ะ นี่จ้ะ มีอีกไหม นี่จ้า เห็นอยู่ดอกหนึ่ง <laughs> เห็ดหลง เห็ดหลง นี่จ้านะ นี่ค่ะ พอได้อยู่ตรงนี้ พอเข้าป่าแล้วอากาศสดชื่นก็จริงอะแต่ตอนนี้ร้อนเหมือนกับว่าเราเดิน นี่จ้าเพื่อน เนี่ยเก็บเห็ดหลงนะคะเนี่ย เพื่อนดูเห็ดหลงนะ เราเก็บเห็ดหลงจริงเขามีรอยคนเก็บแล้วเขามากันเมื่อเสาร์อาทิตย์นะคะนี่เห็ดหลง นี่จ้ะเห็ดหลง หลงสายตา คนมาเก็บก่อนเรา โอ้ขายาวมากเลยค่ะ เขาคงเก็บกันสนุกเลยเมื่อวันหยุดเนี่ยเพราะว่า ขนาดหลงนี่ดอกยังใหญ่ เพื่อนดูเห็ดหลงค่ะ เก็บเห็ดหลง ลงสายตาจ้า แต่เขาเก็บได้เกลี้ยงจริงนะเกลี้ยงกิ๊บเลย ไปเก็บหนังไก่ให้เพื่อนก่อนค่ะ เพื่อนเอาไปฝากคนแก่ ไปฝากเพื่อนๆในเมือง ได้ 2-3 ดอก นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีเห็ดหลงอยู่ นี่ ขาเหลืองดี มาป่านี้ไม่ได้กรีดเลยค่ะมีคนเก็บแล้ว มาเล็มค่ะมาเล็มนี่ไงเราเล็ม พอได้อยู่นะ เล็มต่อจ้า นี่จ้า เล็มจ้าเล็ม นี่จ้า นี่จ้า เมื่อกี้เราเหยียบเห็ดเราขออภัยด้วยนะ เราไม่เห็นจริงๆเห็ดป่นหมดเลย <laughs> นี่จ้า เพื่อนๆดูเขาคงได้แบบนี้กันไปอะจ้า นี่น่าจะหลงอะจ้า ดูแล้วเห็ดหลงแน่นอนเลยจ้า เพื่อนๆดู มีอยู่หม่องเดียวนี่แหละค่ะเขาน่าจะหลงอะจ้ะ เก็บเลยจ้าเก็บเลย ขอเก็บแบบ เบามือหน่อย รอบนี้ นี่จ้า เห็นไหมรอย ขาใหญ่มากเลย นี่จ้า ตัวนี้จ้า ตัวนี้จ้า เพื่อนๆอู้ย ได้แบบนี้น่าสัก 4-5 โล นี่จ้า เพื่อนๆ ตรงนี้ อุ้ย ตกใจจริงๆเลย เห็ดหลง นี่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ในนี้ก็มี นู้นตรงนู้นก็มีจ้า นู้นเห็นไหมคะ ว้าว ว่าแล้วก็เอาตรงนี้ก่อนเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆดู หาเห็ดหลง ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยค่ะ เหมือนเขาจะหัก จะพัง นี่จ้า เพื่อนๆ นี่ อุ้ย ดอกใหญ่มากเลย ดูจ้า นี่อีกหน่อยหนึ่ง นี่จ้า เห็ดพังหมดเลย เพื่อนๆดู เอ้ย ใหญ่มากเลย เก็บเห็ดพังหมดเลยอุ้ย นี่ นี่จ้าเพื่อนๆอุ้ย นี่จ้า อยู่ในนี้ เห็นไหมเนี่ย อันนี้จะคล้ายมากเลยนะ เนี่ย น่าจะเน่าหรือว่ายังไงไม่แน่ใจ แต่ว่าเราไม่เก็บ เห็ดหลงค่ะ เพื่อนๆดูใกล้ๆกันเลยเห็ดหลงค่ะ